วันนี้เราจะมาบอก สาม สิ่งที่จำเป็นต้องรู้ก่อนมาที่โกดังขายส่งนพรัตน์ยี่สิบ หนึ่ง มาถึงครั้งแรกต้องสมัครสมาชิกก่อน ทุกๆคนจะเดินดุ่มๆเข้ามาแล้วก็หยิบของจ่ายเงินเลยอ่ะไม่ได้หรอกนะ เราจะต้องมีการลงทะเบียนสมัครสมาชิกกับทางนพรัตน์กันก่อน เพื่อที่ทางร้านเนี่ยจะได้มีข้อมูลของลูกค้าในระบบ เพื่อประโยชน์ของคุณลูกค้าโดยตรงเลย การสมัครสมาชิกเนี่ยก็ง่ายนิดเดียว แค่เดินมาที่ส่วนของสำนักงานนี้แล้วแจ้งขอสมัครสมาชิก พร้อมแจ้งข้อมูลส่วนตัวนิดหน่อย แค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วสอง โกดังขายส่งนพรัตน์สินค้าส่วนมากจะขายยกแพ็คยกลังหรือว่ายกโหล เพราะสินค้าของเราเป็นสินค้าที่ขายราคาส่ง และสินค้าของเราก็ขายราคาถูกมาก สินค้าส่วนใหญ่ก็เลยจะต้องขายเป็นยกโหลยกลัง แต่บอกไว้ก่อนเนี่ยสินค้าราคาส่งเนี่ยยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้ม แต่เราก็จะมีสินค้าที่ขายเป็นชิ้นนะ เราจะเรียกสินค้าประเภทนี้ว่าสินค้าต่างราคา สินค้าต่างราคาก็คือสินค้าที่ขายเป็นชิ้น นอกเหนือจากสินค้า ยี่สิบ บาท สินค้าประเภทนี้ก็จะขายดีมาก เพราะร้านค้าสามารถซื้อไปขายต่อและทำกำไรได้ดี สาม แนะนำให้ list รายการสินค้าที่จะซื้อมาล่วงหน้า เพราะว่าโกดังขายส่งสินค้า ยี่สิบ ของทางนพรัตน์มันใหญ่มาก เพราะถ้าคิดว่าจะมาลองเดินดูชิวๆก่อนระวังจะช็อกกับความอลังการของเรา
นะ
เพราะที่โกดังของเรามีพื้นที่จัดวางสินค้ามากกว่า
โอ้
สองพัน ตารางเมตร พร้อมกับกองทัพสินค้ามากกว่าหมื่นรายการ ต่อให้ใหญ่ขนาดไหน แต่มั่นใจได้เลยว่า สินค้าของเราหาง่ายแน่นอน เพราะจัดเรียงตามประเภทตามหมวดหมู่ มีป้ายบอกชัดเจน
มี
และนี่ก็คือ สาม สิ่งที่ต้องรู้ก่อนมาช็อปกับเราโกดังขายส่งสินค้า ยี่สิบ นพรัตน์เพื่อจะได้เตรียมตัวพร้อมรับมือกับคลังสินค้ามากกว่าแสนชิ้น เป็นหมื่นๆรายการโกดังขายส่งนพรัตน์ของเรามี
การ
สอง สาขา คือที่สาขาอยุธยา และสาขารังสิตปทุมธานีสำหรับผู้ที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่เห็นอยู่นี้
ถูก
ครบจบที่นพรัตน์